สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่าน เดินทางไปกันที่ตำบลกาโสดอำเภอบานังสตา จังหวัดยะลาครับ เพื่อไปดูแหล่งจำหน่ายพันไม้ทุเรียนที่มีชื่อเสียง มีคุณภาพ และกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่ในขณะนี้ อาเซียนพันไม้ อาณาจักรพันไม้ทุเรียนที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก และมีสายพันธุ์ต่างๆ มากมาย ไว้รองรับความต้องการสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียน ถ้าใครอยากจะได้ทุเรียนสวยๆ งามๆนะครับ ต้องที่นี่ครับ ทุเรียนเป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดในเอเชีย มีขึ้นอยู่ทั่วๆไปในประเทศไทย มาเลเซีย พม่า อินเดีย ศรีลังกา และฟิลิปปินส์ครับสำหรับบ้านเราแล้วนะครับ จะมีทุเรียนอยู่2ประเภทหลักๆ ก็คือ ทุเรียนพื้นเมือง และทุเรียนพันธุ์ดีครับ ต้นทุเรียนนั้นนะครับมีสายพันธุ์เยอะแยะมากมาย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไปครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงหรือลักษณะต้นและใบ ซึ่งที่มาของแต่ละสายพันธุ์ก็เยอะแยะไปหมดครับ ไม่ว่าจะมีต้นกำเนิดมาจากประเทศไทยของเราเอง หรือแม้กระทั่งมีต้นกำเนิดมาจากต่างประเทศครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าของอาเซียนพันไม้นะครับที่อำเภอบรรณสลาจังหวัดยะลานะครับก่อนอื่นต้องทักทายตัวย่อก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับตัวย่อครับ
อะลัยกุมสลาม
ตัวย่อชื่ออะไรครับ
ชื่อที่เขาเรียกทางบ้านก็ชื่อตะยอแม่
ตัวย่อแม่นะครับ ทำเพาะพันธุ์ทุเรียนขายนี่ มานานกี่ปีแล้วครับตัวย่อ
เมื่อก่อน ทุนไม่เคยมีมันนานมันตั้งแต่ป.ศ.
ครับ
28นู่น
2528
ครับ
ครับผม
แต่เพิ่งทำได้เยอะก็ประมาณ5 ปี 6 ปี ทำได้เยอะใช้คนงานประมาณ20บางทีก็40คน
ตอนนี้ประมาณ 20-40 คนนะและช่วงแรกๆที่ตัวยอเริ่มมันคนงานนั้นกี่คนหรือว่าตัวยอทำเองสมัยนั้น
ตอนนั้นไม่มีเลยทำเอง
ไม่มีทำเองหมดเลยนะเพราะว่านานอายุก็เริ่มมากตัวยอนะเราก็เริ่มขยายกิจการก็ต้องใช้ลูกน้องมาช่วยให้เยอะใช่ไหมตอนนี้ใช่ไหม
เริ่มมาก พอดีก็มีทุน
มีทุนด้วยนะครับ
เคยขยายไปเรื่อยๆ
การขายพันธุ์ทุเรียนถ้าเปรียบเทียบในอดีตกับปัจจุบันนี้แตกต่างกันยังไงบ้างตัวยอ เล่าให้ฟังหน่อย
ถ้าขายต้นทุเรียนก็พอดีจังหวะ ลูกทุเรียนมีราคา
ครับผม
ตกลง คนที่ปลูกต้องการเยอะ
ครับ
เราต้อง ได้เพาะมาเยอะ
เยอะนะครับ
ก็ขายได้เยอะด้วยแหละ
ขายได้เยอะด้วยนะเราถึงต้องเพิ่มขยายให้มันมากขึ้นอย่างว่าความต้องการตลาดมันเยอะตัวยอนะ
ครับครับ เยอะ
ราคา สมัยนี้เห็นว่าแพงกว่าตัวยอพันธุ์ทุเรียนเนี่ย
ใช่ราคามันกับเมื่อก่อนมันขึ้นกันเยอะนะพอดี
ขึ้นมาเยอะแล้วนะตัวยอนะ
ลูกค้ามันต้องการพันธุ์ทุเรียนเยอะ
ใช่ไหมพันธุ์ทุเรียนอะไรที่ขายดีที่สุดยอตรงนี้
พันธุ์ทุเรียนก็มอนทองอ่ะ
หมอนทองนี่อันดับหนึ่งเลยตัวยอนะ
อันดับหนึ่งเลย
และอันดับรองลงมาก็จะเป็นสายพันธุ์
อันดับ รองมาก็สมัครก็จะเป็นทั่วไปอ่ะกันยาวอะไรพวกนี้
ทั่วไปนะสลับกันไปใช่ไหมหลักๆคือทุเรียนหมอนทอง
มูซังกิง น้ำดำอะไรพวกนี้
ครับครับของตัวยอดนี่ก็มีพันธุ์ทุเรียนตั้งแต่ขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่เลยตัวยอดนะเรามีกี่ขนาดตัวยอด ประมาณ
ทำตั้งขนาดก็ตามบอกราคาบาง
เริ่มที่เท่าไหร่ตัวยอด
จะ เริ่มจาก30 บาท
30 บาทก็มีนะครับผู้ชมเริ่มจาก30 บาทไปจนถึงต้นที่แพงที่สุดก็คือ
100 บาทแพงที่สุดก็900 บาท
ต้นพันธุ์ทุเรียน900
ต้นใหญ่
น่าจะสูงพ้นหัวผมนะตัวยอดนะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
รายได้เป็นไงบ้างตัวยอผมเห็นนี่เข้ามานี่โอ้เป็นอาณาจักรเลยนะครับอาเซียนพันไม้ของตัวยอเนี่ย
รายได้ก็พอดี ลูกๆหลายคน
ครับ
หลานบางทีต้องช่วยลูกไปเรียนอะไรตอนนี้พออยู่ได้แล้ว
อ๋อย่อ
พูดง่ายๆก็ เมียไม่ต้องทำงานเนี่ย
นะครับ ทราบมาว่าตัวยอมีลูกตั้ง12 คน
เรายังมีลูกเยอะหน่อย
ใช่ไหม ก็ส่งเสียลูกด้วยการทำเกษตรมาตั้งแต่หนุ่มๆเลยใช่ไหมตัวยอ
สอง อะไร
หรือตัวยอทำประกอบอาชีพอื่นมาก่อนหน้านั้น
อาชีพแรกๆก็เป็นทำงานพนักงานมาลาเรีย
อ๋อครับ
มาลาเรีย
อืมอืม
พอทำอยู่ประมาณ3 ปีกว่าก็ลาออก
อืม
เริ่ม ทำสวนบ้างแล้ว ทำอะไร หัด ผลิตพันไม้ด้วย
อ๋อผลิตพันไม้ด้วยใช่ไหม
แต่มาทำที่ใหญ่โตก็ประมาณ5 ปีแล้วเนี้ย
นี่นะเรียกได้ว่าตอนนี้น่าจะใหญ่อันดับต้นๆของอำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลาเลยก็ว่าได้ตัวยอนะอาเซียนพันไม้นะครับผู้ชมครับถ้าผ่านมาก็แวะมาดูแวะมาทักทายมาพูดคุยนั่งคุยกินกาแฟกับตัวยอได้แล้วตัวยอคุยสนุกมากครับคุณผู้ชม
ครับ มากับปีก่อนนี้ตายซื้อเม็ดเรียนเพาะเม็ดเรียนเนี่ย20
ครับ
ตัน
ครับโอ้โห
เฉพาะเม็ดเรียน20 ตันไม่ใช่ 20
เพาะเม็ดนะอ๋อ
20 ปีโกดีนะ20 ตันนะ
ครับครับ 20 ตัน
ไม่ใช่20หาบนะ
ครับครับ ทีนี้วิธีการตรงนี้ก็คือว่าเราเอาเพาะเมล็ดพันธุ์ทุเรียนป่าตัวยอ
ทุเรียนบ้านเนี่ยทุเรียนบ้าน
เพาะเอาเมล็ดพันธุ์ทุเรียนบ้านมาเพาะ
เพาะ
ทีนี้แล้วเรา เอาพันธุ์หมอนทองอะไรมาเสียบอะตัวยอ
หมอนทองกันยาวมูซังกิงน้ำดำอะไรพวกนี้
อ๋อนี่อย่างข้างๆนี่ใช่เลยใช่ไหมยอ นี่ที่เสียบแล้วใช่ไหมครับ
ที่เสียบแล้ว
เดี๋ยวให้ตัวยอพาผมไปเดินดูหน่อยดีกว่าว่านี่คือเสียบกี่วันแล้วยอประมาณแบบนี้
ได้ นี่ ไอ้นี่อะไรเสียบมาอะไร20 วันแล้ว
20 วันแล้วนะนี่ติดแล้วใช่ไหมยอ
ไอ้นี่ติดแล้ว
ติดแล้วนะแต่ก็ยังไม่แตกยอดใหม่เท่าไหร่ทีเดี๋ยวทางนู้นจะมีที่แตกยอดนะยอเดี๋ยวยอพาผมไปดูหน่อย
ยังไม่แตกยอด
ทำไมเราต้องเอาเมล็ดพันธุ์ทุเรียนบ้านมาเสียบกับหมอนทองอย่างนี้จะยอดจะเป็นทุเม็ดหมอนทองเลยไม่ได้ยอดมาเพาะอย่างเงี้ย
เม็ดทุเรียนบ้านมันความทนทานกับโรคมันจะดีกว่า
อ๋ออย่างนั้นนั่นเอง
มันจะดีกว่า
ครับแล้วการเจริญเติบโตก็ดีกว่าด้วยนะ โอ้มันทนด้วยนะตัวยอดนะ
มันทนเรียนบ้าน
นี่อย่างนี้ก็เพิ่งเสียบไปนะคุณผู้ชม นี่ผมเห็นยอดแล้วตัวยอดนี่ยอดออกมาแล้วนะ
อย่าออกประมาณนิ้วกว่าๆนี่ถอนได้แล้ว
นี่ยอดออกมาแล้ว นี่ก็ใกล้แล้วนะก็พอถอนไปปุ๊บก็ไปลงถุงดำเลยตัวยอดนะ
ไปลงทุน
ถุงดำเบอร์อะไรที่จะลงพวกนี้ชุดแรก
เบอร์3 3.5 คูณ 9
เบอร์ 3.5 คูณ 9 นะครับ
7 คูณ 9ก็เรียกเหมือนกันเนี่ย
ดูครับฝั่งนู้นผมจะเห็นจะสูงนะตัวยอดนะเดี๋ยวไปดูหน่อยนู้นฝั่งนู้นน่าจะอายุมากกว่าผมว่า นี่ครับบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ครับตัวยอดนะยอดก็ใช้ชีวิตแต่ละวันก็เดินอย่างนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ตัวยอดสบายแล้วครับเพราะว่า
ครับเดี๋ยววันนี้
มีลูกน้องแล้วก็มีคนงานตั้งเกือบ40 คนนะครับตัวยอดก็แค่เดินอย่างเดียวนี่เท้าสะเอวเดิน
<laughs>
นี่ฝั่งนี้ต้นใหญ่แล้วตัวยอดนะ
อันนี้เพิ่งทำ
อ๋อนี่เห็นผมเห็นมันสูงจังเลยนะนี่ติดแล้วใช่ไหมครับ
รู้สึกอาจจะเพิ่งทำ
แล้วทำไมเราต้องใส่ในนี้ด้วยครับตัวยอ
ต้องอบนี่ไหม
ทำไมเหรอครับ
พวก ส่วนมากพันไม้เนี่ยเวลาก็จะเสียบยอดอะไรเนี่ย
ครับ
ต้นที่อาการ ดีไม่ดีเวลา ก็ผลิตเนี่ยตั้งอบแบบนี้มันก็เขา ICU
อ๋อเป็นการป้องกันเขาจากโรคจากอากาศทุกอย่างนะเนี่ยมันจะ
และขนาดตัดยอดจากต้นอื่นมาเสียบเดี๋ยวนี้ก็มัน
ภัยน้ำด้วยเนาะนี่ ครับ
คนละอะไรนะแต่คนเราก็ปอดคนละคนเนี่ย
ไม่เหมือนกัน
แต่ใบเยอะนี่มันจะติดเนี่ย
นี่ก็ อ๋อนี่ถ้าเกิดเปรียบเทียบเรามาเสียบข้างนอกไว้สักชุดหนึ่งแล้วก็ข้างในนี้ชุดหนึ่งชุดที่ข้างในนี้จะดีกว่านะจะออกยอดเร็วกว่า
ข้างนอกนี่ไม่ติดเลย
ตายเลยเหรอเจ้ายอ
ตายเลย
อ๋อฉะนั้นแล้ววิธีการ
ตายเรียบเลย
เสียบยอดต้นทุเรียนเนี่ยต้องเข้าในนี้อย่างเดียวเลยนะ
ตายเรียบเลยเนี่ย
อ๋อผู้ชมนี่ไม่รู้เนี่ยผมก็จะว่าเสียบแล้วก็วางแล้วรดน้ำมันจะขึ้นนะไม่ขึ้นนะยอนะ
ไม่ขึ้นไม่ได้ไม่ติด
<laughs> ไม่ติดนะ
ไม่ได้ผลอ่ะ
โตยอหรือคุณตานะครับเจ้าของอาเซียนพันไม้เล่าให้ฟังว่าตนขายต้นพันธุ์ทุเรียนมาหลายสิบปีแล้วแรกเริ่มก็ทำแบบเล็กๆวางริมถนนบริเวณหน้าบ้านจำหน่ายให้กับผู้คนทั่วไปที่สัญจรไปมานะครับแต่ในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้คนหันมานิยมบริโภคทุเรียนกันมากขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศแถมยังมีราคาที่ค่อนข้างสูงครับทำให้เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนทั่วทั้งประเทศไทยมีความต้องการต้นพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์ต่างๆเป็นจำนวนมากและนี่ก็คือเหตุผลที่โตยอหรือคุณตานะครับตัดสินใจลงทุนครั้งใหญ่ในการขยายกิจการจนทุกวันนี้อาเซียนพันไม้มีต้นพันธุ์ทุเรียนอยู่หลายสายพันธุ์หลายขนาดพร้อมจำหน่ายเพื่อรองรับความต้องการของตลาดที่กำลังมีกระแสนิยมอยู่ในขณะนี้ครับ สำหรับผู้ที่อยากจะปลูกทุเรียนนะครับแต่มีงบประมาณน้อยก็สามารถปลูกได้นะครับโตยอบอกกับเราว่าถ้าทุกคนสนใจต้นพันธุ์ทุเรียนขนาดเล็กราคาไม่ถึงหลักร้อยเราก็มีไว้รองรับนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะทดลองปลูกหรือเกษตรกรรายใหม่นะครับที่เริ่มหันมาสนใจการทำสวนทุเรียนเพื่อสร้างเป็นอาชีพให้กับตนเองและรายได้นะครับให้กับครอบครัวในอนาคตและที่สำคัญการลงมือปฏิบัติจริงลองผิดลองถูกทุกคนจะได้ประสบการณ์ต่างๆมากมายในการปลูกทุเรียนให้ประสบผลสำเร็จอย่างใครหลายๆคนครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ภายในบริเวณ ยีแมอาเซียนพันไม้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่มีการเพาะพันธุ์ไม้เนี่ยโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ย ใหญ่มากในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะซึ่ง
จ้ะ จ้ะ
ใครหลาย ๆ คนในพื้นที่เนี่ยถ้าเอ่ยชื่อว่ายีแมอาเซียนพันไม้เนี่ยส่วนมากแล้วจะรู้จักเหมือนกันนะก็คือเขาตั้งอยู่บนเส้นทางที่จะจากยะลาจะเดินทางไปทางเส้นเบตงใช่ไหมครับ
ใช่ เบตงค่ะ
แล้วพอมาเสร็จวันนี้ผมมาถึงปุ๊บใช่ไหม กว้างมากนะครับเดี๋ยวจะมีส่วนข้างบนแล้วก็มีส่วนข้างล่างอีกนะครับ
จ้ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยอยากจะมาพูดคุยกับกะก่อนว่าเนี่ยกะก็เป็นพนักงานที่ทำงานอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วใช่ไหมครับในแต่ละวันเนี่ยการดูแล
อ่า
พันไม้โดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยเราต้องดูแลยังไงบ้างครับตั้งแต่ตื่นเช้ามาก็
ก็มาถอนหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยอะไรแบบนั้นแหละแล้วก็เด็ก
อ๋อมัน
ไอใบเมื่อกี้
อ๋อ
ติด
ใบที่มันอ๋อใบที่มันติดเชื้อติดราต้องคอยดูแลตลอดใช่ไหมครับ
ติดราเออใบเน่าเออติดเออใช่ ใช่ใบเน่าก็
ดูแลเรื่องน้ำดูแลเรื่องหญ้าที่โคนต้นไม่ให้มันรก
ใช่ใช่ ใช
แล้วก็ดูแลพวก
่
ใบที่มันติดเชื้อรา
ใบที่ติดเชื้อราค่ะ
ต้องเอาออกเลยครับ
ต้องเอาออกไม่งั้นก็ลามไปหมด
ถ้าเราไม่เอาออกจะเกิดอะไรขึ้น
มันลามไปหมดเลยเออ
ลามไปหมดนะ ซึ่ง มีให้เด็ดทุกวันติดเชื้อ
ใช่เฉพาะหน้าฝนใช่จ้ะ
โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนใช่ไหมถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งนี่คือ
ไม่มีไม่ค่อยมีจ้ะ
ไม่มีนะครับนะ เราก็จะไปเดินกันเก็บประมาณกี่คนครับในแต่ละครั้งเราเดินเก็บเนี่ย
ข้างบนก็มีสามคน
3 คนนะเป็น
อืมข้างล่างก็
ผู้หญิงหมดเลย
มี ใช่
แล้วก็จะเดินดูต้นพันธุ์ทุเรียนมีเป็นต้นพันๆหมื่นๆต้นนะครับนะ
เออ <laughs>
แต่ว่ามันจะไม่มีทุกต้นใช่ไหมครับบางต้นใช่ไหม
ไม่มีทุกต้นบางต้นจ้ะอืมต้องเอาออกเลยใช่
ถ้าเราเจอปุ๊บเราก็ต้องเด็ดมันออกแล้วก็ใส่ในนี่
ใส่ในถุงนี่เลย
ในถุงนะนี่จะเป็นที่เด็ดมาแล้วนะครับขอดูก่อนได้ไหมครับใบที่มันติดเชื้อเนี่ยมันเป็นแบบไหน
ค่ะ ค่ะ ที่เด็ดมาเลย เออนี่
นี่คือใบทุเรียนที่ติดเชื้อนะครับ
อ่าใช่
คือเราต้องเด็ดออก
อ่าใช่อันนี้แห้งแล้วอันนี้แห้งแล้วไม่เป็นไร
นี่แห้งเนื้อเด็ดออกแล้วเอาไปทิ้งให้ไกลเลย
ไปทิ้งให้ไกลแห้งแล้วไม่ไกล
หรือเผาก็ได้ นี่คุณผู้ชมนี่คือเป็นใบทุเรียนนะที่มันมีการติดเชื้อรานะครับ
เออ
มักจะเกิดในช่วงหน้าฝนนะครับนะต้องเดินเก็บเพราะนั้นเรามีการเดินทุกวัน
ใช่ใช่ อืม
ในส่วนของกะ3คนเนี่ยก็จะอยู
อยู่ข้างบน่
ข้างบนนะมันจะมีส่วนของข้างล่างนะครับข้างบนนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นรับแขกนะก็ลูกค้าเข้ามาซื้ออยากจะได้อะไรแล้วก็มีการแนะนำ
เออ อ่าใช่ เออใช่แนะนำ
นะครับ นี่ครับผู้ชมเดี๋ยวจะพาให้กะนะพาไปเดินดูดีกว่าว่า
จ้ะ
ยังมีต้นไหนอีกบ้างที่มันติดเชื้อแล้วเรายังไม่ได้เอาออก นะเดี๋ยวไปดูครับคุณผู้ชมตามมา
จ้ะจ้ะ อ่า
นี่เป็นต้นทุเรียนพันธุ์อะไรครับกะ
หมอนทอง
หมอนทอง
ส่วนมากก็หมอนทองตรงนี้แล้วก็ม
หมอนทองซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเขานิยมปลูกหมอนทองนะครับคนในพื้นที่นี่มันก็จะมีหลายขนาด
ีจ้ะ เออใช่ เออ
หลายขนาดหลายไซส์หลายราคา
หลายราคา
โอ้โหผู้ชมเยอะมากๆนะครับ
เออแล้วก็ถ้าอันนี้มูซังคิงนี่มูซังคิง
อ๋อนี่คือ สายพันธุ์มูซันคิง
มูซังคิง
มูซันคิงนี่ดูยังไงครับต้นพันธุ์มัน
นี่ใบยาว
อ๋อมูซันคิงใบเขาจะยาวนะซึ่งจะไม่เหมือนกับ
อ่าใบยาว ไม่เหมือน
หมอนทอง
ถ้าหมอนทองใบยาวเหมือนกันแต่ว่ามีอันนี้แมลง มีอันนี้มีเร็วเออใช่
อ๋อนี่ก็เป็นเทคนิคการดูนะครับแต่ว่า ดูยากอยู่เหมือนกันนะครับถ้าคนไม่รู้อย่างผมเนี่ย
อืมใช่
เนี่ยครับเขาจะเดินแบบนี้ทุกวันนะครับคุณผู้ชมเนี่ยเดินทุกวันแล้วก็หา
ถ้านี้เออใช่ ถ้าอันนี้โอชีนี่
อันนี้เป็นสายพันธุ์โอชี
อ่าสายพันธุ์โอชี
โอ้โหคุณผู้ชม
อ่า
ทุเรียนมันมีกี่สายพันธุ์ก็เยอะไหมก็
เยอะเหมือนกันแต่กะก็จำไม่ได้ <laughs> มีเยอะ
เยอะเนาะ โอ้โหแสดงว่ามีเยอะเป็นร้อยดิ
ใช่ <laughs> มีเยอะ
<laughs> แต่นี่จะมีหมอนทองมีมูซังคิงมีโอชี
อ่าใช่นี่กะเก็บแล้วดิอ่ากะเก็บออก
อ๋อนี่นะ
เออใช่
ไหนก็อ๋อนี่เจอแล้วเหรอ
นี่เจอแล้วตรงนี้อ่านี่
เอ้าเห็น นี่เพิ่งเด็ดมาใหม่ๆอ๋อนี่
อ่าใช่
เดี๋ยวนี่คือใบที่ติดเชื้อ โอ้นี่สำคัญนะเป็นภัยร้ายเลยนะที่จะ
อ่าเออใช่ต้องเอาออกเลยอืม
รังแกต้นทุเรียนของเรานี่ นิดเดียวก็ต้องออกละใช่ไหมนี่
อืมใช่ต้องเอาออกอืม
คุณผู้ชมที่ปลายนี่ไอ้นี่ที่โคนใบ เนี่ย
อืม
เป็นเชื้อราแล้วก็หย่อนใส่
เออใส่ในถุงเลย
ถุงไปเก็บทุกวันวันหนึงได้กี่โลกะ
เออ <laughs> เยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันนะมีไหมครับเดี๋ยวพาไปดูกันต่อ
<laughs> เออ อ่าได้ได้
เนี่ยจะต้องเดินอย่างนี้ต้นไหนที่ไม่มีก็คือปล่อยเข้าไป
ปล่อยเข้าไป
ดูแลแค่หญ้าที่โคนก็พอนะเผื่อมันขึ้นมา
อืมใช่ แล้วก็อ่านี่ก็ใช่นี่
ไหน
อ่านี่
อ๋อนี่ก็ใช่นี่
เออออกเลย
นี่ก็ใช่นี่ผู้ชมนี่ ถ้าไม่เด็ดออกนะสำหรับคนที่ปลูกที่บ้านก็เหมือนกันนะที่เขาซื้อไปปลูกนะ
อืม
ถ้าเดินดูตอนเย็นๆก็เจอแบบนี้ก็คือให้เอาออกนะอย่าไว้เลยอันตรายมันจะลามนี่มีอีกแล้วคุณผู้ชม
อืม เอาออกเลยนี่นี่นี่
จะเยอะครับช่วงนี้นะครับ
ดูดูดูตัวอย่างอันนี้ตา
นี่ครับผู้ชม
อันที่จริงตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ลามมาต้นนี้แล้วนี่
เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ นี่
อ่า
คือลักษณะของการลามนะครับผู้ชมให้ดูชัดๆต้นนี้คือเป็นต้นที่เกิดโรค
อ่าใช่ อ่าใช่
อันนี้ต้นนี้คือต้นอื่นแต่อยู่ติดกัน
อ่าอันนี้อ่า
นี่เริ่มมานี่แล้วลามอ๋อเขาลามมันยังไงกันนี่ด้วยนะกันนะ
เริ่มมาแล้ว ถ้ายัง
นี่ก็ลามแล้ว
อ่าใช่ใช่
มาแล้วครับผู้ชม3ต้นในโซนนี้โดนหมดแล้ว
ถ้าเราไม่รีบเก็บอาจจะลามมาถึงตรงนี้ด้วยอ่าถ้าอย่างนี้ก็เก็บเลย
แสดงว่าเราต้องเก็บ นี่แบบนี้ใช่ไหมครับเอานี่เอาออกนะ
อ่าใช่ อ่า
เดี๋ยวผมช่วย นี่คุณผู้ชมจะต้องเด็ดออกนะครับนี่
อ่า
ที่ติดเชื้อไม่งั้นมันจะลาม
ใช่ โอเค
นี่ก็ใช่ครับนี่
ใช่ใช่
เอาออกเลยนะครับผู้ชมนี่ดูนะ
อืมอืม
ผมเด็ดนะครับ ปึ๊กนี่ แล้วเรื่องแมลงก็เป็นไงบ้างมีไหม
แมลงก็มีอีกคนหนึ่งที่ช่วยกันดูแลเหมือนกันส่วนกะนี่ไม่ใช่หน้าที่ของข้าเออ
ก็มีบ้างนะ อ๋อส่วนมากแมลงก็จะเป็นการอ๋อจะเป็นการฉีดป้องกันนะฉีดป้องกันแล้วก็ฉีดกำจัดนะ
ฉีดป้องกัน มี อ่าใช่ใช่
แต่ในส่วนของกะนี่คือดูแลเรื่องนี้เลยหลักๆเลย
เรื่องนี้จ้ะแล้วก็เรื่องปุ๋ย
นอกจากจะขายแล้ว เรื่องปุ๋ยก็กะด้วยอ๋อก็จะเป็นสาวๆนะครับที่นี่เขาจะแบ่งกันนะครับ
อ่าใช่ อ่า
แล้วก็ การผสมดินการใส่ถุงการเปลี่ยนถุงก็จะเป็นผู้ชาย
อ่า ด้านล่างไม่ผู้หญิงเหมือนกันอ่า
ข้างล่างนะ ผู้หญิงเหมือนกันนะครับโอ้โหเน้นผู้หญิงนะครับตรงนี้
เออ
เอาละครับผู้ชมเดี๋ยวกะเขาจะมา สอนเทคนิคสำหรับผู้ที่อยากจะเพาะปลูกต้นทุเรียนโดยเฉพาะมือใหม่นะครับว่าวิธีการเลือกต้นพันธุ์ที่จะไปปลูกเนี่ยควรจะเลือกต้นพันธุ์ที่มีลักษณะแบบไหน
จ้ะ
ดียังไงและควรเลือกแบบไหนทำให้เรากลับไปปลูกและจะทำให้มีความเจริญสวยงามของต้นนะครับ
ค่ะ
มีอยู่ตัวอย่างเรามาให้ดู3ต้นนะครับก็คือจะมี3ประเภทนะครับประเภทแรกนี้เขาเรียกว่าเป็นต้นทุเรียนลักษณะของกิ่งกระโดงนะครับกิ่งกระโดงนี่คือหมายความว่ากิ่งเขาจะ
กิ่งกระโดง อ่า กิ่งกระโดง กิ่งรอบ
ออกรอบนะจะเป็นทรงพุ่มนะครับนะ
ออกรอบอ่า อ่าใช่ใช่แล้วก็ยอดตรง
แล้วก็ ยอดเขาจะขึ้นตรง
อ่า
ทีนี้ อันที่สองนี่จะเป็น
กิ่งข้าง
เขาเรียกว่าทุเรียนเป็นแบบกิ่งข้างกิ่งข้างผู้ชมจะเห็นไหมครับว่าจะมี ลำต้นขึ้นมาตรงนะครับแล้วก็จะมีกิ่งออกซ้ายขวา
อ่า
นะจะไม่เป็นทรงพุ่มแบบนี้
ใช่
ซึ่งก็เป็นคนละแบบกันแล้วแต่คนที่เขามาซื้อว่าชอบแบบไหนนะครับนะก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็จะเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบเหมือนลักษณะเหมือนกับเป็นกิ่งข้างผสมกับกิ่งกระโดงนะผมว่านะ
ใช่ ใช่ใช่ อ่า อ่าใช่ใช่
เขาเรียกว่าเป็น
กระเทย <laughs> ส่งกระเทยเขาเรียกว่าอย่างนั้นเออ
<laughs> ทรงกระเทยผู้ชม คือลำต้นเขาขึ้นตรงมานะครับผู้ชมข้างล่างนี่เขาจะเป็นแบบกิ่งกระโดงพอข้างบนเขาจะเป็นแบบกิ่งข้าง
อ่า อ่า อ่า
มีสองแบบเนี่ยเหมือนกับมีสองแบบในต้นเดียวเขาเรียกว่าเป็นกิ่งกระเทย
ต้องใช้เวลาอีกปีหนึ่งกว่าจะนี่
อ๋อกว่าจะเหมือนนี้ใช่ไหมอ๋อนี่คือสามแบบนะครับทีนี้
อ่ามันแตกเออมันจะแตก อ่า
กลับมาที่ต้นนี้ต่อ วิธีการเลือกต้นพันธุ์ทุเรียนที่ดีเนี่ยเราควรเริ่มต้นจากการดู
อ่า โคน
โคนเนี่ยนะโคนที่ต้องแบบไหนครับกะดีๆเนี่ย
อ่าโคน โคนใหญ่สมบูรณ์
ต้องเอาโคนต้นที่มัน
อ่า
อวบนะใหญ่
อวบ อ่า
อ๋อนี่อย่างนี้คือโอเคนะกันนะ
ใช่
แล้วก็กิ่งนี่ต้องเป็นแบบไหนกะกิ่ง
กิ่งก็กิ่งรอบๆแบบนี้แหละนี่อ่าอ่า
ต้องออกรอบนะแล้วก็กิ่งต้องใหญ่อย่างนี้นะแข็งแรงดูแข็งแรงนะ
ใหญ่ใช่ อืมอืม
กิ่งแล้วก็ใบ
ใบใหญ่
ควรจะต้องเลือกต้นพันธุ์ที่ใบใหญ่
ใบ อ๋อใช่ใบใหญ่ๆ
นี่ครับใหญ่ๆแบบนี้นะครับจะดีนะถ้าใบเล็กๆคือไม่ดีนะเลือกอันใหญ่ดีกว่า
สีดำ อืม ใช่
นะครับแล้วก็ยอดแหละครับกะพวกนี้
อ่า ยอดตรง
ยอดตรงนะคะ
แล้วก็ยอดใหญ่
อันนี้ก็เป็น หนึ่งต้น แบบกระโดงนะที่เราเอาออกมาจากหลายๆพันต้นหลายๆหมื่นต้นนะเป็นตัวอย่างนี่คือถือว่าเป็นต้นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองกิ่งกระโดงที่
อ่า หลายหลายพันต้นใช่ สวยที่สุด
สวย มากๆสวยที่สุดนี่ครับควรจะเลือกแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับแล้วต้นขนาดนี้อายุประมาณกี่ปีครับ
อ่า ใช่ อันนี้เหรอ
ประมาณปีหนึ่งนะราคาที่เราขายอยู่หน้าฟาร์มตรงเนี้ย
ประมาณปีหนึ่ง อ่า อ่าอันนี้เหรอถ้าอันนี้ก็เคยอยู่ที่250
250นะครับคุณผู้ชมครับความสูงก็น่าจะประมาณหน้าอกผมนะครับ
อืม อ่าใช่
แต่ต้นนี้สวยมากนะครับดังนั้นแล้วคนที่มาซื้อเนี่ยที่นี่ก็จะมีทุเรียนเยอะมากนะครับก็แต่ละต้นมันก็มีทั้งสวยสวยน้อยสวยมากนั้นก็อยู่ที่ว่า
ใช่ ใช่ใช่
คุณที่มาซื้อเนี่ยสามารถที่จะเลือกเองได้
ได้ได้ตามสบายเลย
เราจะ ลูกค้ามานี่เราปล่อยเขาเลือกเลยใช่ไหมครับ
ปล่อยเขาเลือกเลยแต่ว่า
ตามสบายเลือก
ในนี้ยังมีหลายราคาไง
อ๋อแต่ต้องบอกว่าโซนนี้กี่ราคา
มี 200 ก็มี
ครับ
โดยรวมแล้วก็ให้250เลือกได้เลย
เขาก็ไปเลือกเลยมาวาง
จะเอาอ่าได้อ่าอ่าใช่
ให้อิสระเขาเลือกเลยก็จะมีคละกันไปมีเล็กบ้างใหญ่บ้าง
ใช่ อ่าใช่ใช่
สวยมากสวยน้อยแล้วแต่ทุกต้นก็คือสามารถปลูกได้นั่นแหละ
อ่าอ่า อ่าใช่ถ้าข้างบนนะที่กะคาดออกมาแล้วมี200
ครับ อืม
แล้วก็203 208 205
อืม ครับ
กะคัดมาจากในนี้แหละ
อ๋อใช่ใช่ใช่นะครับผู้ชมดูนะครับนี่คือ
อ่า จากในนี้
ถ้าอยากจะไปซื้อต้นพันธุ์ทุเรียนนะนี่ให้ดูต้นนี้เอาไว้คุณผู้ชม
อืมใช
เนี่ยเป็นเลือกแบบนี้จะซื้อที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามันก็มีหลายที่ที่เขาขายนะครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
่ ใช่ ใช่
แต่ สำหรับที่ยีแมอาเซียนพันไม้นะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ
ถ้าย่อแบบนี้
ที่ลูกค้าต้องการนี่มาอีกต้นนะครับ
ถ้าย่อแบบนี้นี่ ไม่ดีเลย ต้องใช้เวลา
อ๋อ ต้องใช้เวลาฟื้นตัว
เออใช่ใช่
อ๋อต้นต้องซื้อต้องยอดแบบนี้
อ่า
ถ้ายอดแบบนี้คือ ต้อง
มันใช้เวลาหน่อย
แต่มันก็ปลูกได้
ปลูกได้
มันก็โตได้ปกติทั่วไปแต่อาจจะช้าหน่อย
อ่าใช่ใช่ ช้าหน่อย
อันนี้ก็อยู่ที่การบำรุงนะ
ใช่
ถ้าดูแลดีมีการให้ปุ๋ยอะไรให้แร่ธาตุอะไรที่มันดีมันก็ ใช่ไหม
อืม
โอเคครับผู้ชม
คุณผู้ชมครับ ทุเรียนเป็นพืชที่มีความต้องการของตลาดสูง เป็นพืชเศรษฐกิจลำดับต้นๆของประเทศไทยครับ ราคาดีและมีรสชาติหวาน มันอร่อย เป็นที่ถูกปากของใครหลายๆคนครับ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านของเรา และในกลุ่มอาเซียนครับ เพราะด้วยเหตุนี้นะครับจึงทำให้มีการปลูกทุเรียนในเชิงธุรกิจเพิ่มมากขึ้น แทบจะทุกภาคของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับ เพื่อเป็นการส่งออกไปขายยังต่างประเทศ สร้างรายได้อย่างมหาศาลเลยละครับคุณผู้ชม เอาละครับหมดเวลาสำหรับการติดตามรับชมรายการวิถีผ่าเลนกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมพร้อมด้วยทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ